สวัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากที่ดินเลียบคลอง 10 กม.7 นะคะ หนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ 3 ไร่นะคะ เสนอขายตารางวาละ 7,000 บาทนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางเลยนะคะ นี่นะคะที่ดินอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายก 7 กิโลนะคะ และห่างจากธัญบุรี 17 กิโลนะคะ อยู่ติดถนนปท3027 นะคะ ทางหลวงชนบทกมที่ 7 นะคะ นี่นะคะ แปลงนี้นะคะที่เราประกาศขายนะคะ เนื้อที่ 3 ไร่ค่ะโฉนดพร้อมโอนนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นัดชมที่ดินติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 099-221-6289 นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดชมที่ดินสนใจซื้อที่ดิน ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ โทรเข้ามาด่วนเลยนะคะ พื้นที่นะคะ เหมาะสำหรับสร้างที่พักอาศัยธุรกิจร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะ เนี่ยค่ะ หรือธุรกิจอื่นๆที่ท่านเห็นเหมาะสมนะคะ สนใจเข้ามาชมที่ดินได้เลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ หลังจากฝนตกนะคะ บรรยากาศดูร่มรื่นมากๆเลยค่ะ หากเคลียร์ลิงพื้นที่หรือปรับถมพื้นที่นะคะ ก็จะสวยงามเด่นสง่ามากกว่านี้อีกค่ะ เนี่ยค่ะ ลมพัดเย็นมากเลยค่ะ คล้ายจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าอยู่ติดถนนลาดยางเลยนะคะ สนใจนัดชมที่ดินด่วนเลยค่ะโฉนดพร้อมโอนนะคะ สวัสดีค่ะ